เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตา
เป็นไงครับ เมื่อกี้ซีนอารมณ์ อารมณ์ไหน ปากบอกไม่ลงไหลในอำนาจ แต่ท่านเองก็อยากปกครองชนเอลจะแย่
ปกป้อง
ในใจคงในใจ
ปกป้องไหน
ตายไปวัน
ปกครองครับปกครองอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ
ดูน่ารัก
บอกตัวเอง
ปากบอกไม่ลง
วันนี้มาหนึ่งซีนถ้วนที่ที่นครปฐมก็เป็นวิวในในป่าซีนเดียวถ้วนแต่จะทำให้เต็มที่ซีนบทแรกพูดอะไรนะ <laughs> หยอกหยอก
สามสอง and action
ท่านทิ้งรอยแผลเป็นตระกูลไว้ให้ข้า ทีเนี้ยพี่ข้าจะทำร้ายอะไรข้าอีก
ข้าไม่เคยคิดจะทำลายเจ้าแต่เห็นแก่หน้าท่านพ่อ ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า
แต่นายท่าน
เจ้าจะถูกในประเทศเราจากตีนมูไปซะ
มองบุญอีกรอบ
เข้าซีนร่วมกันซีนแรก
สองชั่วโมงเนาะ
โคตรมันเลย
เป็นไงบ้างคะได้ดังเป็นน้องชาย
เออน้องชายอะไรหล่อกว่าพี่อีกอะ
เฮ้ยเวอร์เกินโอ้โหพี่ก็ปากหวานเกินพี่ชายนี่หล่อสุด
และแล้วดูผู้จัดการส่วนตัวก็หล่อ
นี่
หมอทำอะไรตรงนี้ครับ
หมอมาเช็คดูว่าสีส้มนี้ทำไมมันถึงเข้มได้ขนาดนี้
อ๋อ
ไม่รู้เลยก็เลยแบบมาดูงงมากทำไมมันมีลมออกก็ไม่รู้เนาะเนาะ
โอ้ยวันนี้มาทำไมที่นี่คะหมอ
เอ่อวันนี้เป็นฉากบูต่อสู้ของทุกคนนะครับเป็นซีนที่ใหญ่อีกหนึ่งซีนเลยครับส่วนหมอทำอะไรหมอฮิวอีกแล้วหมอไม่มีการต่อสู้นะครับทุกคนวันนี้หมอก็จะมารักษาทุกคนนะครับเพราะว่าหมอเนี่ยเป็นมนุษย์หมอไม่ใช่แวมไพร์นะครับอย่าไปลงนะรู้สึกว่าพูดไปเรื่อยมากเลยนะครับ
ไหนครับ hunter มือใหม่
เกือบทุกซีนที่ถ่ายจะเป็นจะเป็นซีนแบบว่าคุยกันเครียดๆก็จะเกรงหน้าตลอดเวลาริ้วรอยเริ่มขึ้นแล้วที่คิ้ว เครียดมากเครียดมาก
คนพูดคนสวย
เอาว่าไงคนสวย
แล้วก็มาบ่นบอกอุ้ยอันพี่แบบโอ้โหวันนี้พี่ปวดหัวพี่ขมวดคิ้วทั้งวันเลย
เออจริง
เออทำไงเนี่ยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะพี่เป็นคนสวยไง ถึงที่สุด เห็นไหมสวยเป็นทุกคนเอาไปลงนะครับนี่ ใส่ใส่ใส่หูแมวให้ด้วย
อาทิตย์หนึ่งเข้าฟิตเนสวันละกี่หนคะ
ที่ทำเพื่อบทโดยเฉพาะเลยนะพี่ก่อนหน้านี้ไม่เข้าเลยแต่ตอนนี้มีซีรีส์ไงเราก็เลยเข้าฟิตเนสเพื่อที่จะ เพิ่มกล้ามให้เหมาะสมกับบทบาท
โอเคย้อนกลับไปที่คำถามแรกใหม่ค่ะ
เกิดมีบทบาท
ผมยังมีอยู่ใช่ไหมครับเบ่งโชว์สักหนึ่งทีห้องน้ำไปทางไหนครับ
อันนี้พี่ดูเลย
เหมือนพิกาโลจริงๆค่ะ
คล้ายๆแมวจะนิสัยเหมือนเจ้าของ มันก็เป็นแมว แมวก็คล้ายๆกัน
ให้ด้วยไม่ได้ร้องแต่ต้นนะพูดแล้วค่อยๆร้อง ถ้าวันนี้ผ่านฟินไม่ได้อะจะสบายละ รออยู่รออยู่
เป็นคนสำคัญไง
แค่นี้สบายใช่ไหมพี่
ใช่ กับอากาศแบบนี้ด้วยไม่รู้น้ำตาไปไหนนะไม่รู้
จริงน่าจะแห้งอยู่ ไม่ออก
ฮัลโหล
สายตัดไปแล้ว โทรไปก็ไม่ติดแต่เท่าที่คุยอะ ปกป้อง น่าจะถูกส่งมาเป็นฮันเตอร์
ไม่เป็นแล้วฮันเตอร์
ไม่เป็นละ เป็นแมงกะซอนเป็นแมงกะซอน